มาลาดวงดอกไม้ มาลา
ครับเดี๋ยวผมอาจารย์จะพาลูกศิษย์ไปจุดธูปขอพรกันนะครับ ตอนนี้เราก็ขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในตำหนักปู่ใหญ่ขอให้ลูกหลานที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันรวยๆหมดหนี้หมดสินทุกคนครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาเดินกันไปเลยครับผม อาจารย์ไม่ค่อยสบายนะเป็นไข้ด้วยแดดก็ร้อนครับ บรรยากาศวันนี้แดดจัดมากเลย เดี๋ยวเราไปจับปิงปองกันว่าจะได้ตัวไหนเนี่ยพี่น้อยนะครับนี่คือพี่สาวอาจารย์ นะครับ ผู้ที่พาสร้างสำนักท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมาก็จะมีคล้องให้รูปนะครับรูปคล้อง แต่ตรงนี้ไฮไลท์เนี่ย CMC ก็เขย่าได้ก็จะมีป้าย CMC ตรงนู้นนะครับอันนี้จะเป็นปิงปองนะครับปิงปองเราอธิษฐานแล้วจับได้เลย เดี๋ยวอาจารย์จับแบบ ดิจิตอลให้ดู อาจารย์จับขึ้นมาแล้ว อันแรกก็คือได้5ครับ5 7นะ5 7 2ดูงงๆเราเนี่ยครับ572ครับลูกศิษย์ครับจับปิงปองได้572ครับฝากไว้ด้วยนะหวยไทยเด้อหรือฮานอยก็ได้ ไม่ได้ตัดเล็บ นะครับแล้วก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยใครเขย่า CMC แล้วก็จะมาอ่านได้ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย บริเวณตำหนักครับตรงนู้นถ้ำนาคายังไม่เสร็จนะครับ เราจะไปทำการจุดธูปขอหวยองค์พ่อปู่กัน เราก็จะเดินไปเคาะระฆังไปด้วยได้นะครับตรงนี้ มีผู้คนมาจุดไว้เยอะเลยครับ เห็นไหมมีผู้คนมาจุดไว้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะทำการจุดของเรานะครับ ที่บรรยากาศที่ตำหนักปู่ใหญ่ครับ ข้างในก็จะเป็นป่าหิมพานต์ครับ เดี๋ยวเราจุดก่อนนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราเลือกธูปครับแล้วก็สาธุนมัสสุมาจิ ครับพี่กุ้งจุดธูปให้หน่อยครับ เดี๋ยวให้พี่กุ้งจุดให้ครับ เราจะขอหวยกัน
สัมมาสัมพุทธัสส
ไม่ยังไงนะ เสียงชัดเจนมีไหมไม่รู้นะอาจารย์ไม่รู้
โม
เดี๋ยวเรากำลังจุดธูปนะครับ
โสปนะ
ครับตอนนี้เราก็กำลังจุด ธูปนะครับเพื่อที่จะ ลุ้นโชคลาภนะครับโดยพี่กรุงคนโสดครับเป็นคนจุดครับ <laughs> YouTube เราว่าเบิ่งดอก
นาครา
บริเวณนี้คือเราเดินเข้ามาด้านหน้านะครับก็จะมาถึงตรงนี้ให้ทำการนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาแล้วก็จุดที่ตรงนี้จุดเสร็จแล้วก็ เดินวนก่อน3รอบนะครับเดิน ซ้ายไปขวาครับซ้ายไปขวา3รอบเสร็จมานั่ง บอกชื่ออธิษฐานสวด ตั้งคาถาจบแล้วก็บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอพรครับ พรข้อแรกเป็นสุขภาพข้อที่2การงานข้อที่3เป็นโชคลาภและข้อที่4แล้วแต่จะขอนะครับ อันนี้เราเสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเสียบได้เลยครับเอาตรงไหนดีเอา ไว้กระถางเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะ ออกมาดู นะครับต้องขอ เรื่องนี้ด้วยนะครับห้ามขีดเขียนรูปปั้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ องค์ปู่ย่าเสียหายตอนนี้ เราก็กำลังทำการจุดนะครับใครจะมาเที่ยวใช่ไหมมาเที่ยวก็มาได้ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเราจะออกมาดูคือบริเวณด้านในนี้ก็จะเป็นน้ำตกครับ
มุจลิน
เป็นป่าหิมพานต์นั่นเองครับเราเดินอาจารย์พาเข้าชมสักนิดหนึ่ง
มหา
ที่อยากมา เที่ยวพักผ่อนครับเนี่ย
สิ
นะครับที่ถ้ำนาคาก็มี
ริโชมอันงดงาม
นะครับ
มีความเลื่อมใสในพระสิริวิลาส
เนี่ยครับ
เล็งเห็นโอกาสรัศมีพุทธองค์ดำรงพระธรรม ใต้ต้นจิกริมฝั่งนาที
ก็จะมีปลาด้วยนะครับแบกว่าย
พายุฝนอันแห้งกล้านานเก็บเพลาในการละบัดนานหยาดฝนลง
บรรยากาศด้านในก็สงบร่มเย็นครับ ร่มเย็นนะครับ ก็มาเที่ยวชมได้ครับมาเที่ยวชมได้ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตครับ
ต้ององค์ทานพระโคดม
ตอนนี้คือฤดูฝนนะครับ ตรงนี้ร่มดีอ่ะ ต้นใหญ่เหรอ
บาดนี้ อาเรียมาดแมนพุทธบาทธุลีก่อนมุนินทรนาโท โลกลือดังสถาน อาภิวันธนาการไหวจอมธรรมพุทโธเทพเหนือเกตเก้าปฐมเจ้ายอด
บริเวณด้านในนะครับก็สามารถ เดินเข้ามาชมกันได้เลย ตรงนู้นก็จะมีปู่ย่านะครับ ให้เราไปดูกัน
บัดนี้หมดจะเล่นนาคเล่งเห็นวรกายพิรุณใส
โอ้โหดอกไม้สวยจัง
ฟาดกองน้องเนตรพุทธาคม
ทำไมมาออกอยู่ตรงนี้
เจตจำน้องบรอสาวรกายเวียนโซอยู่เหนือเกตแก่นเก้า มุนีเจ้าพระโคดม สมในใจมโนแจ้งแสดงกายปกเพพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้พ้องเข้าศาสนา เป็นเพลาเจ็ดมือจังกลับขึ้นตาวจำแรงเป็นมานพถวายอัญชลีทาน สาธุการพระภาคเจ้าเล่าความดีถวายปูหมดจะลินน
นี่ครับขอพรปู่ย่าได้นะครับตรงนี้ครับ
ามบันดาล
โอ้ดอกไม้ออกดอกสวยจังอะ
ดอกแค่ โพนนั่นละนา สารเท้า
ทางนี้ก็จะเดินไปได้ครับเป็นบันไดสวรรค์ครับในส่วนหุ้ย โอ้โห มีรอยด้วยครับ ร่มเย็นนะครับบริเวณ ตรงนี้ร่มเย็นที่สุดแล้วเนี่ย
ท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋
นะครับ
ย
นี่อาจารย์ไม่ได้พูดนะอาจารย์พาเดินชมอาจารย์ไม่ค่อยสบายนะตรงนี้
ได้ยินฟังความไฟตั้งอยู่อุดรเด
จะเป็นบันไดสวรรค์ครับเราขึ้นไปได้
ได้ยินฟังห่าวคิดเห็นเศร้าแต่องค์พอผู้สันทาต่อพุทธโอ
แต่จะร้อนนะช่วงนี้เพราะว่า แดดเนาะ ถ้าขึ้นมามุมนี้คือจะได้ถ่ายรูปกับ
ผู้ทรงฤทธาบารมี
เนี่ยด้านบน นะครับจะถ่ายรูปกับ องค์พ่อปู่สวยเลย
ตนไทยละทานพระโคดม
มุมด้านบน นะ มองไปก็จะเป็น เนี่ยธรรมชาติครับเป็นทุ่งนาครับ
พอผู้ทรงองค์แก้วมณีนินโลกประเสริ
นอนเห็นบ้านอาจารย์เห็นร้านกาแฟเห็นรีสอร์ทด้วย
ฐ เสด็จมาอยู่กำทั้งวัดโพต้องมอน องค์พ่อมาโพดไผ่ทั้งลูกหลานอยู่แท่นอ ให้องค์พ่อ
ครับนี่คือบริเวณป่าด้านในครับเราก็จะ
พ่อสุยา
เดินชมได้ครับเดินชมได้
แท่นอ โอ้นอท่านเอ๋ ยโอเดท่านผู้ฟังเอ้ย ขั้นได้ยินเสียงลำห้องลำเห่า
นะครับเดี๋ยวเราไปดูธูปปู่กันครับ
ลูกหลานเฮาถวยถวายดี
ที่เราจุดไว้
ผ้ากะลำไหลหลาย
อาจารย์
ถวยไทยแด่องค์พอ
ไข้นะอาจารย์ก็เลย ไม่ค่อยพูดอะไรเยอะ
สิบลำไม่สาวลำไม่มีปั่นหางไม่ดู สิบคนโซ สาวคนโซมีปั่นพอโมดจะเล่น แค่นอ
นี่ธูปของเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่ง ยังไหม้ไม่หมดนะครับเลขที่เห็นนั้นก็ตัวแรกน่าจะเหมือน5เนาะ น่าจะตอง5 3ตัวเลยครับคิดว่านะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตัวไหนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เจ้า2ตัวนี้จะชอบกวนนะครับเวลาใครมาสำนักครับ <laughs> ครับตอนนี้ธูปก็ได้ทำการไหม้เกือบหมดแล้วนะครับเลขที่เห็นนั้นเป็นตัวเลขนั้นไม่ชัดนะครับ เป็น5นะครับเป็น5ตัวที่2เป็นอะไรให้ลูกศิษย์ทุกคนดูเอาแล้วกันเหมือนเห็น5 3ตัวแล้วแบ่งครึ่งครับ5 3ตัวแล้วแบ่งครึ่งนะครับ ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีรวยๆกับงวดนี้เดี๋ยว อีกคลิปหน้าเดี๋ยวอาจารย์จุดให้ใหม่เวลาไลฟ์สดนะครับ